ขอคุศลผลบุญที่ได้ทำในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห,งห่งคนสำเร็จแก่ยากมิตรสิทิชนที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมาสรรพสัตว์ทุกท่วนหน้าเทภาระจงประจักษ์ในกุศลผลนี้นาผลจากทุกประสบสุขทุกเวลาส่งดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเธอข้าพเจ้าขอตั้งสัจจอธิฐานขออนุ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในวันนี้จงเป็นภาลวะปัจจัยเป็นอุปานิสัยตามสง่งให้เกิดสติปัญญาอย่าั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาตอย่างนี้นจนถึงความพ้นทุกข์ตกสัตย์ติสุขค,คือพระนิพพานในอนาคต,าตอันใกลนี้ าลในข้าพเจ้าจงใจ <c oughs> หรือประมาทพลาดพลัง้งล่วงเกิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้กนนเจากำมนายเวรจะด้วยกายว่าจาใจก็ดีขอให้ได้โปรดโอ้โหสิกรรมแก่ข้าพระเจ้า หากข้าพระเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมาขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างม,มีอิสระต่อกันข้าพระเจ้าจะประฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจงสงผลให้ข้าพระเจ้า และครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยาอายุวันนาสุขะพลาลาหยกสุขสัเสริสติปัญญาปฏิภาธนาาสารสมบัติอุปสรรใดรใดโรคภัยใดๆขอให้เมื่หลายสิ้นไปขอให้ข้าพเจ้ามีความสวา่าง ทั้งทางโลกทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานหากมีผู้ใดเคยสร้างเวงสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภบใดก็ตาข้าพเจ้ายินดีโอโหสิกรรมให้ขอถอนความพยาบาทความอาฆาตและคำสาปแช่งในทุกชาติภพขอให้ข้าพเจ้า ผนจากคำสาปแช่งของพวงชนของเจ้ากับนายเวรขอให้พลนรกกระภูพบ,บแสงสว่างทั้งทางโลกท,งทางธรรมด้วยเธอ